นะคะทุกคนนะคะจุดนี้
อ่าได้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
จัดเต็มจัดเต็ม
ใช่ครับผมเพื่อ
เออจัดเต็ม
หอบทำไมอะคะ
เพื่อชาว เอฟเอ็ม One อะไรนะครับ
หอบหอบหอบทำไม
ก็จัดเต็ม <laughs> เต็มจัดเต็มเต็มไปด้วยความเหนื่อย
เออนี่ดูนะแบบว่าเราเราเราอยู่อยู่ข้างล่างนะครับดูน้องเขาเล่นกันสนุกสนาน
ครับ
ใช
นะขึ้น่มานี่เหงื่อท่วมเลยแสดงว่าจัดเต็มจริงนะ
ไม่ไม่ไม่เพื่อนกันไม่ใช่น้องเพื่อนกัน
อย่า
ใช่ไหมคะเรารุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ
อ่ะ เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสามคนฝากผลงานหน่อยนะครับเริ่มจากสาวสวยก่อน
ครับผมไม่ ครับ
ค่ะก็เพลงเธอคนเดิมค่ะที่เพิ่งร้องไปนะคะประกอบละครของพี่โตโน่นะคะแต่ตอนละครเนี่ยจบไปแล้ว
อื ม
อ๋อพวกเธอมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้นี่เอง
แต่ว่า
ไอ้นี่ก็น้อยใจตลอด
เรามันเป็นคนไม่เข้าพวก
เออ
เออ
คิดไปเดี๋ยวโดดโดดซะเอาหัวลงเพื่อนเอาหัวลงให้มันจบจบไป
ทำไม ทำไม ทำไมฉันต้องทำร้ายร่างกายตัวเองขนาดนั้นเพื่อแกด้วยวะ
เอาเป็นว่าเธอคนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะยังฟังกันได้ค่ะละครจบแล้วแต่ว่าก็ยังขอกันได้ยังขอตามคลื่นวิทยุหรือว่าหาฟังได้นะคะแล้วก็อาจจะมีละครเรื่องรักเกิดในตลาดสดค่ะช่องสามนะคะเตรียมติดตามกันได้ภายในปีหน้านะคะ
อ่า อุ้ย
ครับ
ค่ะ
เปิดกล้องยังครับเปิดกล้องยัง
อืม
เปิดแล้วค่ะเปิดกล้องแล้วเริ่มถ่ายแล้วค่ะ
อ่าให้รอรอติดตามนะครับรักเกิดในตลาดสดนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณแล้วครับคุณดิวครับ
รักยังไม่เกิดเลยครับ
อืม
ครับผมก็ตอนนี้เพลงความห่วงใยจากใครบางคน
ครับ
ยังขอได้อยู่นะครับผมประกอบละครเรื่องคนเถื่อนครับผมร้องโดยคนถอย
อืม
พี่ว่าพี่ว่าดิวไปเล่นตลกก็จะลุกเหมือนกันนะเนี่ย
ผมต้องหาเพื่อนคู่คณะด้วยครับผมโอเคครับผมก็เพลงคนเถื่อนไม่ใช่เพลงคนเถื่อนสิความห่วงใยจากใครบางคนยังขอได้อยู่
ครับผม
ผมหวังว่าทาง FM One จะเปิดให้ผมด้วย
บ่อยมาก
ขอบคุณครับผมผมจะดูละครของพี่
พี่เล่นละครอะไรล่ะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูหนังดูหนัง
หนังอะไรคะ
ผีเสื้อสมุทร
โอ้โหมันนานมาก
เคยดูไหมเออนี่คือพี่ก้อง
วันก่อนนี่ วันก่อนเปิดทีวีมาตอนสิบโมงเช้าตกใจเลยเขาบิน
ครับ อ่า
เปลี่ยนเรื่องเถอะอะตอนโน้ตอนโน้ตอนโน้
มาจากบนท้องฟ้า ตอน
ไอ้ผมยังไม่จบเลยอ่ะ
ให้พอเหอะ
เอาพอแล้วเหรอโอเค
อ่าครับโตโน่ครับ
ก็ ฝากผลงานเหรอครับพูด
เออละครเรื่องใหม่ละครเรื่องใหม่
ครับผมผลงานเนี่ยคงไม่มีให้ฝากแต่ถ้าใจเนี่ยผมฝากไปกับพวกคุณด้วย
โอ้ย
เฮียเฮีย
ก็ถ้าดิวเล่นตลกผมก็จะเล่นลิเกแหละครับผม
อยากได้อยากได้ถุงก๊อบแก๊บเหลือเกิน
นี่วันหลังวันหลังวันหลังต้องยืมไปเที่ยวหน่อยแล้วเนี่ยโอ้โหมุกมุกจีบสาวเยอะมากเลยนะครับอ่า
อ่า
โอเค
งั้นงั้นให้โตโน่เขาเป็นตัวแทนอวยพร
ครับผมอาโตโน่เป็นตัวแทนหน่อย
โตโน่ โตโน่
ตัวเป็นตัวแทนสองคนนี้
พี่พี่พูดอย่างนี้พี่ด่าผมดีกว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้โตโน่เป็นตัวแทนตัวแทนเดอะสตาร์
ล้อเล่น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 อ่ะโตโน่โตโน่โตโน่คุณเป็นตัวแทนครับ
ทุกคนเนี่ย อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆและคุณฟังชาว เอสเอ็มวันด้วยนะครับ
ครับผมปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆคนเลยนะครับมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอสมปรารถนานะครับสมหวังในทุกๆเรื่อง
สมปรารถนา
แล้วเลี้ยว
ไม่เป็นไรเพื่อน
ขอโทษครับ
แล้ว
ไม่
พอดี
สระบุรีเลี้ยวขวาอย่างเดียวเลยนะครับ
เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีสำเนียงบ้านมันค่อยๆซึมซับเข้ามาเวลาเราเหนื่อยเอ้ยเราเราเหนื่อย
เดี๋ยวเหยียบแมง เราเราเหนื่อยเราเหนื่อย
ครับผมมันก็พูดค่อนข้างจะลิ้นพันกัน
ครับ มันคือความจริงมันคือความจริง
ครับ ครับก็ขอให้มีความสุขมากๆเรื่องเลวร้ายเลวร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรื่องเลวร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็
อ่า
ครับผมก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับแล้วก็เจอแต่เรื่องที่ดีรักใครก็ขอให้สมหวังขอให้เขารักเรา
นะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามคนจากเดอะสตาร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะก็ติดตาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผลงานของพวกเขาได้นะครับทั้งสามคนก็
เจอเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
นอกจากเพลงแล้วก็ยังมีผลงานเรื่องของละครด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
โอ้โห
นะครับแม่
กรี๊ดได้ทั้งคืน
ใช่นะฮะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้
เสียงกรี๊ดหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศก็ยังแบบ